รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเลททหาร
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการนิทานอาเซียน รายการดีๆนะครับที่จะพาน้องๆครับ ไปรู้จักกับประเทศในกลุ่มอาเซียนครับทานนิทานดีๆของแต่ละประเทศ และนี่ทั้งหมด10ประเทศเยอะเยอะเยอะเลยเยอะเลย <laughs> ตอนนี้นะจ๊ะเรายังอยู่ในประเทศไทยกันอยู่นะจ๊ะโอ้ใช่ครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับพี่ต้นมีคำถามมาถามสมพงษ์บ้างเฮ้ยจะแข่งกันเหรอ <laughs> คราวที่แล้วเหมือนเสียเกียรติฮะวันนี้มันต้องเอาคืนบ้างเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ <laughs> ร่วมสนุกกันอ่ะถามนะ คำถามนะครับถามว่า โอ้ดีๆนะต้นโอ้ให้กำลังใจ <laughs> คำถามถามว่า ปลาอะไร ไม่มีสัมมาคารวะโอ้โห ง่ายเลยอันนี้ได้ปลาอะไรครับตาช่อนผิด เฮ้ย งั้นตาหนอผิดเฮ้ยงั้นปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะล่ะต้นฮะเอ้าปลาไม่มีสัมมาคารวะก็คือปลาตายครับทำไมครับมันไม่ว่าย <laughs> เดี๋ยว มันไม่ว่ายดินะเอามันไม่ว่ายใครมันก็ไม่มีสัมมาคารวะสิครับ <laughs> เห็นไหมน้องๆก็เหมือนกันนะครับแหมเวลาทำอะไรเนี่ยถ้าเราไม่มีสัมมาคารวะเนี่ยโอ้โหไม่รู้จักไหว้ใครเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีสัมมาคารวะกับเขาเลยนะครับ เอางี้ฉันถามด้วยอ่ะยังไง ถามว่าประเทศไทยนะสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่ ทุกคนมาแล้วต้องไปกราบไหว้สักการะ ที่ไหนเฮ้ย พัดพง <laughs> ไม่ใช่จะไปไหว้อะไรผิดนั่นไงว่าแล้วไงผิดแน่ เฉลยก็คือ วัดพระแก้วหรือว่าที่เราเรียกเต็มๆว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะจ๊ะเป็นวัดที่ใครนะก็ต้องไปกราบไหว้ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครสร้างในรัชกาลที่1แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วนรกต พระคู่ด้านคู่เมืองของไทยเรานะจ๊ะเป็นสถานที่แขกด้านแขกเมือง ใครนะก็ต้องไหว้นะจ๊ะโอ้โห โอ้นี่ข้อมูลเชิงลึก <laughs> แน่นอนครับบอกแล้วพี่ตาโปนนี่เขามีข้อมูลเชิงลึกครับอ่ะอยากจะได้ลึกกว่านี้อยากจะได้ลึกกว่านี้อ่ะใช่แล้วอยากจะได้ลึกกว่านี้งั้นไปฟังนิทานกันไหมเอ้ยจริงเหรอนิทานวันนี้สนุกไหมโอ้สนุกแน่นอนครับแล้วก็น้าต๋อย เซมเบ้ของเรายังพากย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปพบกับพี่ปอมกันต่อครับมาดูนะครับว่าพี่ปอมจะมาสอนพับกระดาษเป็นรูปอะไรกันโอ้โหถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยจ้า ไปเลยครับไปเลยจ้า
นิทานอาเซียนประเทศไทยเสนอเรื่อง ตำนานขนมครก กะทิหนุ่มน้อยแห่งดงมะพร้าวเตี้ยแอบมีความรักกับหนูแป้งสาวสวยประจำหมู่บ้านซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ใหญ่บ้านทั้งคู่เจอกันวันลอยกระทงและสัญญาต่อหน้าพระจันทร์ว่า ไม่ว่าวันข้างหน้าแม้จะมีอุปสรรคขวางกั้นสักเพียงใดทั้งคู่ก็จะขอยึดมั่นในความรักแท้ที่มีต่อกันชั่วฟ้าดินสลาย กะทิก้มหน้าก้มตาเก็บหอมรอมริบหาเงินเพื่อมาสู่ขอลูกสาวจากผู้ใหญ่บ้าน แต่กลับถูกปฏิเสธแถมยังโดนผู้ใหญ่ส่งชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือลอบทำร้าย แต่กะทิก็ไม่ว่าอะไรเขาพาร่างอันสะบักสะบอมกลับไปบ้านนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่หลายวันแต่ใจยังตั้งมั่นว่าวันหน้าจะมาสู่ขอหนูแป้งใหม่จนกว่าผู้ใหญ่จะใจอ่อน แต่แล้วความฝันของกะทิก็พังพินาศลงเมื่อผู้ใหญ่ยกหนูแป้งลูกสาวคนสวยให้แต่งงานกับปลัดหนุ่มจากบางกอก ผู้ใหญ่บ้านคิดว่ากะทิต้องมาขัดขวางแน่จึงวางแผนป้องกันโดยการขุดหลุมพรางดักรอไว้ แต่หนูแป้งแอบได้ยินแผนร้ายซะก่อนจึงลอบหนีออกมาหมายจะห้ามหนุ่มคนรักไม่ให้ตกหลุมพรางคืนนั้นเป็นคืนเดือนแรมหนูแป้งวิ่งฝ่าความมืดออกมาเพื่อดักหน้ากะทิ กะทิเห็นหนูแป้งวิ่งมาก็ดีใจทั้งคู่จึงวิ่งเข้าหากัน ฉับพลันร่างของหนูแป้งก็ร่วงหล่นลงไปในหลุมพรางของผู้ใหญ่บ้านที่ทำไว้ต่อหน้าต่อตากะทิ กะทิไม่รอช้าเขารีบกระโดดตามลงไปช่วยหนูแป้งทันที เมื่อได้ยินคนตกหลุมพรางสมุนชายฉกรรจ์ของผู้ใหญ่บ้านซึ่งแอบซุ่มอยู่ก็รีบเข้ามาโกยดินฝังกลบหลุมที่ทั้งคู่ตกลงไปเพราะคิดว่าในหลุมนั้นมีกะทิเพียงผู้เดียว รุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านสั่งให้ขุดหลุมเพื่อดูผลงาน แทบไม่เชื่อสายตาเบื้องล่างปรากฏร่างของกะทิกอดทับร่างหนูแป้งลูกสาวของตนเองอยู่ เมื่อรอยยิ้มเปลี่ยนเป็นน้ำตาผู้ใหญ่บ้านรำพึงต่อหน้าศพของลูกสาวว่า พ่อไม่ได้คิดทำลายความรักของลูกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอนุสรณ์แห่งความรักที่กระทำสืบทอดกันมาจนเป็นประเพณีทุกแรม6 ค่ำเดือน6ชาวบ้านที่ศรัทธาในความรักของกะทิกับแม่แป้ง ก็จะตื่นแต่เช้ามืดเข้าครัวเพื่อทำขนมหวานปรุงจากแป้งและกะทิ บรรจงหยอดลงหลุม พอสุกได้ที่ก็จะแคะออกจากหลุมและนำมาวางให้หน้าซ้อนกันเป็นสัญลักษณ์ว่า จะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป ขนมนี้จึงถูกเรียกขานกันในนาม ขนมแห่งความรัก ต่อมาถูกเรียกย่อๆว่า ขนมครกนั่นเอง
ถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพับกระทงกันนะครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับครึ่งนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วน พับครึ่งนะครับ กลายเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเรากางออกแล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เป็นคนละด้านกัน เปิดออกมาปุ๊บ เราก็จะแบ่งพื้นที่กระดาษออกเป็น4ส่วนนะครับ เท่าๆกัน คราวนี้เราพับมุมนะครับ ทั้ง4มุมเลย พับเข้าหาจุดกึ่งกลาง ก็คือการพับเข้าหาจุดกึ่งกลางรอบแรกนะครับ เสร็จแล้วรอบแรกนะครับ ต่อไปรอบที่2ครับ พับมุมทั้ง4เข้าหา จุดกึ่งกลางกระดาษ เราจะพับทั้งหมด3รอบครับ นะครับ เพราะฉะนั้นพับมุมทั้ง4เข้าหาจุดกึ่งกลางรอบที่3นะครับ แต่จะพับ2รอบก็ได้นะครับ ถ้าจะให้สวยเราพับทั้งหมด3รอบด้วยกัน คราวนี้ พลิกกลับด้านโมเดลนะครับ พับมุมทั้ง4เข้าหาจุดกึ่งกลางอีกครั้งหนึ่ง น้องๆอาจจะต้องใช้กระดาษใหญ่หน่อยนะครับ ในการพับกระทง คราวนี้เราจะพับมุมทั้ง4เข้ามา แต่ว่าไม่ให้ถึงจุดกึ่งกลางนะครับ พับเข้ามาเล็กน้อยแบบนี้ เดาได้ใช่ไหมครับว่ากลีบของกระทงของเราอยู่ที่ไหนอยู่ด้านล่างนะครับเราจะต้อง ไปพลิกขึ้นมานะครับทีละใบทีละใบเริ่มจากที่มุมทั้ง4ก่อน ดึงขึ้นมานะครับ4ใบแล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังมีชั้นที่2อีก แล้วก็ยังไม่พออีกนะครับยังไม่สวยพอมีชั้นที่3อีกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ กระทงนะครับหรือว่าดอกบัว8กลีบนะครับแล้วก็ยังมีใบเลี้ยงอยู่รอบๆอีกด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็หมด เวลานะครับสำหรับช่วง กระดาษพับรับอาเซียน สำหรับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
หนุกอ่ะหนุกอ่ะเขาชอบโอ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิพงษ์ทำไมอ่ะแหมไปบอกว่าหนุกหนุกเดี๋ยวน้องๆก็เรียนแบบนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับต้องพูดให้ชัดว่าสนุกครับอ๋อเหรอครับอ้าวแล้วนิทานของเราเป็นไงบ้างสนุกไหมโอ้ยสนุกจริงๆเลยจ้ะแน่ใช่นี่นิทานเนี่ยนะให้ทั้งความสนุกแล้วก็สาระด้วยนะจะเต้นอะไรไปชมกันเลยนะจ๊ะไปชมกันเลยครับเต้นเลยจ้า
นิทานกบเลือกนาย บนกอดอกบัวบานกลางบึงใหญ่เป็นที่อาศัยของฝูงกบซึ่งกำลังเบื่อหน่ายสุดขีด อับวันวันไม่มีอะไรมันทำเลยโอ้ยเบื่อแสนเบื่ออบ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 เซ็งโง่เซ็ง กบตัวหนึ่งบ่น เราน่าจะหาใครมาคอยดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราให้ดีกว่านี้นะ กบตัวที่สองเสนอ
เอ้ยเป็นความคิดที่ดีไม่เลวนะแต่พวกเราจะไปหาจากที่ไหนกันล่ะ
กบทั้งหลายช่วยกันขบคิดอยู่ไม่นาน กบหนุ่มตัวหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า
ไอ้ปิ๊งคิดออกแล้ว ท่านเทวดายังไงเล่าพวกเราช่วยกันขอร้องให้ท่านเสกเจ้านายมาให้เราดีไหม
ฝูงกบต่างเห็นดีด้วย ช่วยกันประสานเสียงร้องเซ็งแซ่ จนดังไปถึงสวรรค์
อบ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 ท่านเทวดาท่านเทวดาท่านเทวดาเด้อเด้อ
เทวดาทราบเรื่อง จึงส่งขอนไม้ลอยละลิ้วลงมากระทบผืนน้ำแตกกระจายโครม
ว้าย นั่นมันหยังเด้อฮะ
กบตัวหนึ่งทักขึ้น
เฮ้ย หน้าตาเหมือนขอนไม้เด้อ
อีกตัวตอบครับ แต่เมื่อเริ่มคุ้นเคยกับเจ้านายพวกมันก็เริ่มเบื่อที่ขอนไม้นั้นเอาแต่ลอยน้ำนิ่งๆ ฝูงกบจึงส่งเสียงร้องเรียกเทวดาอีกครั้งหนึ่ง
อบอบอบท่านเทวดาท่านเทวดาเด้อ โปรดส่งนายใหม่มาให้พวกเราทีขอนไม้นี่มันนิ่งเกินไปเด้อ
ฝูงกบขอร้องอีกครั้งหนึ่งครับ พวกเจ้าไม่ต้องการขอนไม้เหรอได้เลยเดี๋ยวข้าจัดให้ ไม่ทันขาดคำครับเทวดาก็ส่งลิงจอมซนมาแทนครับ
อาเจี๊ยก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 มาเล่นกันดีกว่าอาเจี๊ยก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 
เจ้าลิงจอมซนจับกบมาแกล้งเล่นอย่างสนุกสนานทุกวันครับ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยมึนหัวมึนหัวไม่ไหวแล้วซนเกินไปไม่ไหวอบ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 ท่านเทวดาท่านเทวดา
ฝูงกบโอดครวญครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ สำหรับการร้องขอของพวกเจ้า เทวดายื่นคำขาดแล้วก็ส่งนายใหม่มาให้นั่นก็คือนกกระสาครับ เมื่อฝูงกบเห็นเจ้านายใหม่ของพวกมันก็ตกใจจนตาเหลือก
เฮ้ยกระสือไม่ใช่กระสา <laughs> ตัวใครตัวมันล่ะครับ
นกกระสาโฉบลงมาจับกบกินอย่างอร็ดอร่อยกบน้อยกบใหญ่พากันกระโดดหนีเอาชีวิตรอด
อบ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 โอ้ยท่านเทวดาครับท่านเทวดาเด้อ
พวกมันพยายามร้องขอนายใหม่อีกครั้งแต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเทวดาอีกเลยครับ คุณหนูครับการไม่รู้จักพอขอไม่รู้จักจบมักพบกับความหายนะแบบนี้ล่ะครับ
สวัสดีครับพบกับพี่เอฟอีกแล้วในช่วงปั้นฝันนะครับวันนี้น้องๆได้ชมนิทานเรื่องกบเลือกนายกันไปแล้วก็อยากจะปั้นกบกันบ้างแล้วละสิ นี่เลยพี่เอฟมีกบตัวแบบมานำเสนอนะครับ น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะฮะ จะสอนปั้นกันแบบง่ายๆนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับก็คือเหมือนเดิมปั้นส่วนประกอบนะครับก็มีส่วนหัว ส่วนตัวแขนขานะครับแล้วก็ตาปั้นให้ครบเลยครับในขั้นตอนที่1นี้นะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่2คือการเริ่มประกอบนะครับเราอาจจะต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือ ไม้เล็กๆอย่างนี้นะครับ ที่บ้านเราก็คือ ไม้จิ้มฟันดีๆนี่เองนะฮะ ใช้ทำอะไรครับนี่ เพียบจะให้ดูตัวแบบ มันซ่อนอยู่ในนี้ครับ ใช้ดามส่วนหัวกับส่วนตัวนะครับให้ติดกัน ปึ๊บ แล้วก็ใช้ ที่ตัดเล็บนะครับ ตัดส่วนแหลมออกนะครับ วัดความยาวให้เลยส่วนตัวมาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เริ่มประกอบชิ้นส่วนได้ตามปกตินะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับพี่เอฟจะประกอบบางส่วนที่เหลือนะครับพร้อมกับตกแต่งไปด้วยเลย ด้วยการใช้ไม้ปั้นนะครับที่มีด้านแหลมอย่างนี้นะครับ กดลงไปนะครับให้เป็นลักษณะเหมือน นิ้วเท้ากบนะครับที่มีพังผืด แบบนี้นะครับ ทำทั้ง4ข้างเลย จากนั้นก็ติดเข้าไปครับ สำหรับส่วนตานั้นนะครับ เราสามารถทำได้2แบบนะครับก็คือแบบเป็นลูกตากลมๆดำๆแบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือแบบตาหวาน แบบนี้นะฮะแล้วแต่น้องๆจะเลือกทำเอานะครับ แต่แบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีความยุ่งยากกว่าเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ยากเกิน ความพยายามของเรานะครับ เหลืออะไรเอ่ย เพิ่มส่วนปากเข้าไปนะครับ นี่เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เจ้ากบเลือกนายของเราครับ
น้องๆจ้ะที่ต้นนะจ๊ะยังมีนิทานสนุกสนุกให้น้องๆชมอีกเยอะเลยใช่เลยครับดังนั้นไปชมนิทานกันต่อเลยครับไปเลยจ้าไปเลยจ้า
อินทผลัมสองต้น นานมาแล้ว มีต้นอินทผลัมสองต้นเติบโตอยู่เคียงกัน เมื่อถึงช่วงผลไม้ตามฤดูกาล ต้นหนึ่งได้ออกผลเต็มต้น ขณะที่อีกต้นไม่ออกผลเลย อินทผลัมต้นแรกถูกชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลไปจนหมด เหลือแต่กิ่งก้านว่างเปล่า ขณะที่อีกต้นยังมีใบที่เขียวชอุ่ม แล้วเจ้าอินทผลัมต้นที่สองจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าทำความผิดพลาดเองที่ออกผลจำนวนมาก ทำให้ต้องทนทุกข์ทรมานจากการกระทำของพวกมนุษย์
เจ้าอินทผลัมต้นแรกได้ยินเช่นนั้นจึงตอบว่า
ข้าภูมิใจที่ได้สร้างผลผลิตให้กับมนุษย์ ต่างกับเจ้าที่ต้องยืนต้นอย่างไร้ค่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เสียสละเพื่อสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น ดีกว่าผู้ที่เห็นแก่ตัวและอยู่อย่างไร้ความหมาย
เย้เย้โอ้โห มาถึงช่วงสุดท้ายที่น้องๆรอคอยจ้ะ เดี๋ยว ตกลงใครรอคอยกันแน่ครับฉันเอง <laughs> ยอมรับกันเลยถ้าอยากได้นิทานจ้ะ <laughs> เขาถึงบอกไงว่าช่วงสุดท้ายนะเราก็จะนอนนิทานกันไปนะครับครับและสำหรับนิทานเล่มแรกนะครับนั่นก็คือติ้งนี่เลย เขาเรียกว่าเป็นวรรณกรรมก่อนนอนนะครับเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้านะครับก็เป็นของสำนักพิมพ์สกายบุ๊กนะครับมอบให้กับเรานะครับก็มอบให้กับน้องๆไปเอาไปอ่านเล่นที่บ้านนะครับเอ้านิทานเรื่องที่2ที่จะแจกกันติ้งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดีเมืองไทยนะครับเนี่ยต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับอ่ะเรื่องที่3ติ้งนี่โอ้โห เหมาะสำหรับเด็กๆน่านะจ๊ะเป็นเรื่องกุ้งกิ้งไตโรงเรียนชุดวันแสนสุขของกุ้งกิ้งตรงนี้เสียงกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะอ้าวเอาแต่อ่านกันให้สนุกนะจ๊ะอ้าวนิทานอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายตึ้ง นี่เลยเป็นนิทานอีสปตั้นสันเรื่องกบเลือกนายอันนี้เมื่อกี้อยู่ในรายการด้วย <laughs> ใช่เลยนะครับกติการ่วมสนุกเหมือนเดิมจ้ะนั่นก็คือเล่านิทานหนึ่งเรื่องแล้วก็ลง YouTube และส่งมาที่เราในเฟซบุ๊กนะจ๊ะใครที่เต้นที่ชอบอกชอบใจก็รักกันไปเลยจ้า อ้าวเป็นยังไงด้านนิทานของเราในวันนี้โอ้โห มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าน้องๆนะครับที่อยากจะชมนิทานของเรานะครับก็อดใจรอนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาพบกันต่ออีกนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะ พบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ตอนต่อไป เรายังอยู่เกี่ยวกับนิทานของเมืองไทยอยู่นะจ๊ะเรื่องหลวงตาขี้ไก่โอ้โห อยากจะรู้ใช่ไหมจ๊ะว่าขี้ไก่เป็นยังไงเจอกันแน่ในตอนหน้าแล้วก็ตอนตามมาอย่าลืมนะจ๊ะเป็นช่วงของกระดาษพัดรับอาเซียนก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทัดลูกไก่ขยับตากได้โอ้โหที่สงทงขยับตากก็ตกใจแล้วถ้าเป็นลูกไก่จะเป็นยังไงจิ๊ดจิ๊ด <laughs> แล้วก็ตามกันนะอีกนิทานหนึ่งเรื่องนะจ๊ะนั่นก็คือห่านไข่ทองคำโอ้โห เนื้อไข่เต็นทองอุ้ยเนื้อทองเต็นห่านเอ้ยไม่ใช่เต็นยังไงต้องมาดูกันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมช่วงสุดท้ายที่น้องๆก็รอคอยก็คือช่วงตั้นสันเขาจะมาสอนตั้นดินนั้นให้กลายเป็นห่านแต่ว่าจะออกลูกเต็นไข่หรือเปล่าต้องมาดูกันเอ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะในตอนหน้า จิ้ว